สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเดี๋ยววันนี้เป็นวันเสาร์นะครับพี่นะพอดีผมมีพระ อันนี้เป็นชุดเก็บของผมเลยนะต้องบอกเลยว่าผมเอาพระชุดเก็บออกมาแล้วต้องบอกก่อนนะว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะ ผมน่าจะมีพระ ราคาไม่แพงเอามาให้ทุกท่านได้ชมนะอันนี้เป็นพระเก็บสะสมของผมนะ ก็มีหลากหลายองค์นะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมว่าแต่ละองค์นั้นเป็นยังไงกันบ้างต้องบอกก่อนเลยว่าผมได้พระ ติดต่อขอเช่าพระกับลูกค้าท่านหนึ่งไว้นะก็คือเมื่อวานเนี่ยเขาส่งพระมาให้ผมชมแล้ว ก็ นัดเจอกันวันพรุ่งนี้นะ พระมีประมาณ9ตลับนะ9ตลับตกลงราคาเรียบร้อยแล้วถ้าได้นะผมบอกเลย เป็นพระไม่แพง ผมว่า น่าจะมาแบ่งปันสมาชิก FC ได้นะคอยติดตามประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์นะคอยติดตามแล้วกันนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ เจอกันในช่วงเช้าเนี่ยก็สามารถไลฟ์สัก2 โมงเช้า9 โมงเช้าได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมพระองค์แรกกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพระหลวงพ่อปลายนะเป็นพระคัดเก็บไว้นะฮะเป็นพระคัดเก็บไว้ วันนี้ก็ ต้องบอกก่อนว่าขอเคลียร์พระที่ตัวเองมีก่อนนะขอเคลียร์พระที่ตัวเองมีก่อนนะ ชุดใหม่ก็ยังไม่ได้รับเข้ามามากมายนะเพราะว่า ต้องเคลียร์พระที่ตัวเองมีนะพศชัดเจนนะ2478นะ หลวงพ่อไปล่นะ วัดกำแพง บอกเลยที่สุดนะอันนี้ที่สุดเลยนะ ไม่แพงนะครับพี่นะไม่แพง สวยๆเลยนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อไปล่นะนี่เลี่ยมเงินนะ ให้ดูเนื้อหาก่อนนะแดงๆนะ หลวงพ่อไปล่นี่ก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นเม็ดตุ่มคอพอกนะเม็ดตุ่มคอพอก เข้าใจง่ายๆนะเข้าใจง่ายๆ อันนี้ดูง่ายเลยนะดูง่าย วันนี้พระเยอะนะฮะ พระกริ่งนะ พระกิ่งนี่ผมก็จะเลือกเก็บเฉพาะพระเนื้อสำริดนะฮะ วันนี้รวมพระกริ่งเยอะมากที่สุดแล้วนะเยอะมากที่สุดแล้วมีทั้งสำริดแล้วก็มีทั้ง เมฆสิทธิ์นะมีทั้งเมฆสิทธิ์ด้วยนะ อันนี้เป็นที่ไหนอ่ะ เฉลิมพลนะ อันนี้เป็นกริ่งเฉลิมพล สวยๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพระกิ่ง อันนี้เขาเรียกว่าพระกิ่งพระโอษฐ์เจอนะ พระโอษฐ์เจอก็คือปากเจอนะ สำริดจ๋าๆเลยนะ สำริดพระโอษฐ์เจอนะ อันนี้ก็เป็นสำริดเหมือนกันนะ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแคปรูปแล้วก็ส่งมานะครับผมนะ เบอร์โทรรายละเอียดนะก็ตามด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมนะ พระกิ่งหล่อโบราณนะ เนื้อสำริดนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะ แล้วก็ ส่งไม่คิดตังค์ไม่บวกเพิ่มนะฮะ ไม่คิดตังค์ไม่บวกเพิ่ม พิมพ์ขี้ตานะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับก่อนอีกแป๊บนะ พิมพ์ขี้ตานะ สี่ชายนะฮะ สวยๆเลยนะ สวยๆเลย ห่างหายไปนานนะพี่นะ ห่างหายไปวันหนึ่งละ นี่ อันนี้แบบ จัดมากนะ อันนี้จัดมาก ผมว่าเป็นพระที่ เราเข้าถึงง่ายแล้วเข้าใจง่ายนะพี่นะ พระแบบเนี้ยนะ เหลืองอมเขียวเลยนะ ฟอร์มพระค่อนข้างที่จะ สดนะ สดแล้วก็สวยด้วยนะ อันนี้เป็นเมฆสิทธิ์นะ เป็นเมฆสิทธิ์ เป็นเมกสิทธิ์ เป็นพระกริ่ง อันนี้ผมมีพิมพ์ขี้ตานะ ในเลี่ยมนี่ไม่แพงนะฮะ อันนี้เป็นห้าชาย สุดทุกองค์นะสุดทุกองค์ เดี๋ยวนะผม ขอดูแป๊บนึงสักครู่นะครับผมนะ อันนี้นะองค์เมื่อกี้นี่นะ ไม่แพงเลยนะพี่นะบอกเลยว่าคุ้มๆนะฮะ องค์นี้เป็นสี่ชายนะ อันนี้พระผมคัดออกมาเองนะฮะคัดออกมาเองแล้วผมเอาไปเลี่ยมนะ เพราะว่าผมได้กรอบมาหลายใบนะผมเลยเอาไปเลี่ยมนะกรอบเนี่ยผมซื้อมาประมาณ900นะ เฉพาะกรอบนี่ก็900ละ นะ เอาเบาๆนะวันนี้เอาเบาๆองค์ละไม่กี่ตังค์นะพี่นะบอกเลย อันนี้เป็นห้าชายนะ ถูกใจองค์ไหนให้แคปมานะผมจะได้รู้นะแล้วจะได้หยิบพระ ไม่ผิดองค์ด้วยนะพระผมคัดสวยแล้วนะผมถึงเอาไปเลี่ยมนะ เพราะว่าเป็นพระเก็บผมแล้วนะ ที่ผมเลี่ยมๆเนี่ยคือเป็นพระเก็บผมหมดแล้วนะ คือตั้งใจจะทำเป็นศูนย์พระเครื่องที่บ้านอยู่แล้วนะไม่ใช่ตั้งใจหรอกฮะ ช่างกำลังส่งมาว่ากำลังขึ้นโครงออฟฟิศผมแล้วนะ ใครที่จะ ในอีกประมาณ2 เดือนกว่าๆนะประมาณ2 เดือนกว่าๆใครที่จะ เข้ามาชมพระที่บ้านจะได้สะดวกนะอยู่ดูพระในห้องแอร์นะอยู่ในตู้ อันนี้เก่า นะเก่ามากนะ บอกเลยทุกองค์เลี่ยมเงินสวยๆไว้ให้เลยนะ ไปถึงก็พร้อมใช้ได้เลยนะ นี่ อันนี้เป็นที่ไหนเอ่ยผมไม่ทราบที่นะพี่นะแต่ ตอนเก็บอะรู้ที่อยู่นะแต่ตอนนี้จำไม่ได้นะ พระกุนะชินเงินนะ ไข่ขึ้นธรรมชาตินะฮะ ถูกมีแพงมีครับพี่นะเพราะว่าเป็นพระคัดสวยนะ ถ้าไม่สวยก็ต้องเป็นพระที่มันหายากจริงๆอะผมถึงต้องเก็บนะ หาไม่ได้แล้วนะเจอแค่ องค์สององค์เนี้ยผมก็จะเก็บเลยนะจะเก็บไปเลย อันนี้เป็นปรุหนังนะเป็นปรุหนัง อันนี้เป็นพระทินเงินนะทินเงิน อันนี้ก็จะเป็น ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะฮะ ฝากข่าวถึงทุกท่านนะผมนะพระที่ตกหล่นเนี่ยผมส่ง ไปให้ครบหมดแล้วนะครับผมนะไปให้ครบหมดแล้วนะเพียงแต่รอของถึงเท่านั้นเองนะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเกลือวันนะเนื้อผงคุกรักนะแล้วนี่เป็น จุ่มรักด้วยนะนี่เป็นจุ่มรักด้วย เลี่ยมเงินนะฮะนี่เป็นเลี่ยมเงินนะ อันนี้ห้วยจระเข้นะบอกเลยโอ้โห ไข่ขึ้นน่ะนะ เก่าธรรมชาติ เก่าๆเลยแบบนี้นะ สวยด้วยเก่าด้วยนะพี่นะผมบอกแล้วเป็นพระที่ผมคัดไว้นะเป็นพระที่ผมคัดเก็บไว้แล้วนะ อันนี้อาทิตย์นี้ขออนุญาตพระที่ตัวเองเก็บไว้ออกมาแล้วกันนะฮะ บางองค์ผมบอกเลยว่าทุกท่านไม่เคยเห็นแน่นอนเพราะผมไม่เคยลงนะบอกเลยไม่เคยลง นี่ เบ้าประกบอยู่นะหลวงพ่อทานะรุ่น2นะ ไม่เคยลงให้ทุกท่านได้ชมนะไม่เคยลงนะเพิ่งเอามาลงวันนี้นะ อันนี้เป็นลิงนะ เห็นไหมแกะธรรมชาติเนี่ยแกะด้วยมือเนี่ย ลิงสมัยนี้แกะเครื่องกันหมดแล้วนะพี่นะ แกะมาด้วยไม้พุทธซ้อนนะไม้พุทธซ้อน แกงฮะเขาจะเรียกอะไรนะ ไอ้ แห้งเก่าเบาลั่นนะแห้งเก่าเบาลั่นลั่นลั่นเนี่ย นะอันนี้เป็นหนุมานนะเป็นหนุมานนะ ก็จะมีสองหลวงพ่อนะที่เป็นดังๆเลยก็จะมีหลวงพ่อสุนกับหลวงพ่อดิ่งนะฮะ อันนี้เป็น ลืมชื่อเขาเนี่ยหลวงพ่อฉุยหรือเปล่านะ ดูนะอันนี้คือเก็บไว้อย่างนี้นะเก็บพระเนี่ยต้องถ้าเป็นพระเหรียญนะ ผมแนะนำให้เก็บไว้อย่างแบบนี้นะให้เก็บไว้แบบนี้ ไอ้เขียวเขียวขี้ตะกงขี้ตะกันเนี่ยผมไม่ได้เอาออกเลยนะเก็บไว้แบบนี้เลยนะ ทองแดงกระไหลทองนะฮะทองแดงกระไหลทอง แล้วผมเลือกเก็บเนี่ยเป็นพระบ้านจริงๆนะแล้วผมเก็บเฉพาะพระบ้านที่สวยนะอันนี้คือเขา ลงกระไหลทองมาเนี่ย คือเปิดไม่มากเนี่ยเปิดยังมีกระไหลทองให้ได้เห็นอย่างเงี้ยผมก็เก็บนะก็เก็บ เพราะว่าผมถือว่าผมไม่ค่อยเจอนะเจอเหรียญทองแดงไปเปื่อยเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เอาไว้นะ สวยๆเลยนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกลั่นนะวัดพระญาตินะเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินี่ บอกเลยฮะ เหรียญที่ผมเก็บนี่ผมพูดได้เลยพี่สวยแชมป์เลยนะแบบนี้นะ ถ้าส่งตามงานที่เป็นงานอนุรักษ์นี่แชมป์เลยนะแบบนี้นะ ขอเบ็ดนะกระไหลทองนะ สวยๆเลยนะ นี่สนใจทักมาได้เลยนะผมว่าผมเลือกเก็บเฉพาะเหรียญสวยนะ อ่ะต่อไปนะครับ เป็นพระ ที่ผมรักมากเลย แล้วก็หายากมากๆด้วยนะหายากมากๆด้วย อันนี้เป็น พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า อันนี้เป็นแขนหักศอกนะเป็นแขนหักศอก เนื้อชินเงินนะเนื้อชินเงินเนี่ยจะระเบิดสวยๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยเนื้อชินเงินจะระเบิดสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะผมมี3องค์นะชุดนี้นะ เอาไม่แพงนะพี่นะบอกเลยไม่แพง เล่นหากันแพงกว่านี้เยอะนะเล่นหาแพงกว่านี้เยอะ ราคาที่ผมแบ่งนี่เบาแล้วนะถ้าไม่ใช่พระบ้านที่เป็นพระเหมาจริงๆเนี่ยผมมาขายราคานี้ได้ไม่ได้แน่นอน ถ้าเดินซื้อเป็นองค์ก็ไม่สามารถเอามาขายได้นะ แต่นี่เราเหมาเนี่ยเราได้จำนวนเยอะๆเนี่ยบางองค์เราหักลบกบต้นทุนแล้วเราสามารถแบ่งให้กับลูกค้าในราคาที่ไม่แพงได้เราก็แบ่งนะ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะ สวยๆทุกองค์นะระเบิดสวยๆทุกองค์นะเพราะว่าเป็นพระเก็บนะผมคัดสวยหมดนะคัดสวยหมด นี่ พิจิตรเม็ดข้าวเม่านะ อมไว้ในปากฟันไม่เข้านะครับผมนะตามประวัติของ สมัยก่อนนะ องค์ที่สามนะ ดูง่ายทุกองค์นะพี่นะไม่ต้องสงสัยเลยพระแบบนี้นะฮะ นี่ดูง่ายทุกองค์ มีเท่าไหร่ไม่พอจะขายด้วยซ้ำนะไม่พอจะขาย เป็นที่สุดของพิจิตรแล้วนะบอกเลยนะเม็ดข้าวเม่าเนี่ยที่สุดของพิจิตรแล้ว ถือว่าเป็นพระในราคาที่ไม่แพงนะ แล้วทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้นะราคาแบบนี้นะ มาพระกิ่งอีกหนึ่งองค์ เป็นพระเนื้อสำริดสวยๆเลยนะ ดูง่ายๆนะเข้าใจง่ายๆอ้าวลืมข้ามไปก็ได้ อันนี้เป็นตะกรุด108นะเป็นตะกรุด108เหมือนจะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองแกะดูนะ ผมไม่ทราบที่นะพี่นะตอนที่ซื้อเนี่ยเจ้าของบอกผมว่า เป็นหลวงพ่อกวย เอ้ยว่าเป็นหลวงพ่อเดิม นะ ตอนที่ผมซื้อเนี่ย เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อสุขนะ หลวงพ่อสุขผมว่าเป็นเหมือน ทองแดงนะอันนี้เป็นทองแดง ถ้ามาตรงนี้เหมือนเป็นเงิน แล้วมาตรงนี้สุดๆเนี่ยเหมือนเป็นทองเหลือง เหมือนเป็นสามกษัตริย์นะ เขาบอกผมว่าเป็นหลวงปู่สุขแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าตะกรุด108นะแบบนี้เป็นตะกรุดคาดเอวนะ ใครที่คาดเอวถึงนะแต่ผมอ้วนนะก็สามารถคาดเอวได้นะตะกรุดดูง่ายนะพี่นะตะกรุดเนี่ยดูง่ายๆเลยนะดูไม่ยากนะดูไม่ยาก แล้วดูเชือกนะเก่าจริงนะ เก่าจริงแล้วเจ้าของเก็บค่อนข้างที่จะดีด้วยนะพระนะฮะ ก่อนที่จะมาถึงผมนะ อ่ะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่อันนี้ก็เลือกเก็บเฉพาะที่สวยจริงนะเฉพาะที่สวยจริงๆนะ พระเก็บผมเนี่ยสภาพนี้ผมถือว่าสวยแล้วถ้าเทียบกับพระที่เคยผ่านมือมาเนาะ ก็ถือว่าเลือกเก็บสภาพดีนะแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านนะ บอกเลยว่า เวลาเจ็บป่วยในพระ ก็ ช่วยได้ตอนนี้นะองค์คตนะ หลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนะองค์คต แก่ง เก่าแห้งนะเบาลั่นนะตามสูตรของหนุมานไม้แกะนะ องค์คตนี่เป็นหนึ่งใน วรรณคดีนะ เรื่องรามเกียรติ์เหมือนกันนะฮะองค์คตเนี่ยนะ ตัวจริงของเขาตามในวรรณคดีนี่สามารถแบกภูเขาได้เป็นลูกๆนะ องค์คตหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ อันนี้ก็จะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะเมฆสิทธิ์ พระเมฆสิทธิ์เนี่ยเป็นเมฆสิทธิ์ที่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แท้ๆจริงๆนะครับพี่นะต้องบอกเลยนะฮะ บางคนจะไปเล่นแร่แปรธาตุนะจะไปแช่ผงชูรสแช่อะไรก็แล้วแต่นะแต่นี่เป็นเมฆสิทธิ์แท้ๆเลยนะผมบอกเลยว่า จะซื้อไปแช่ผงชูรสอะไรจะพิสูจน์อะไรก็ได้หมดนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นพระกิ่งเมฆสิทธิ์นะซึ่งบอกเลยว่าเป็นพระที่พบเจอค่อนข้างที่จะน้อยนะแล้วก็ เจอแล้วต้องเก็บ เพราะเจอแล้วต้องเก็บจริงๆนะเพราะว่าผมเนี่ยเทียบกับของเซียนใหญ่เทียบกับอะไรมาแล้วนะพระเนี่ยทุกองค์นะผมถึงมั่นใจนะผมถึงต้องเก็บ บอกเลยว่าไม่อายนะเอาพระเก็บตัวเองออกมาขายนะไม่อายนะพี่นะแล้วก็ไม่เคยเอามาไลฟ์ให้กับทุกท่านได้ชมนะพระทุกองค์นะไม่เคยไลฟ์นะทุกท่านเห็นเป็นครั้งแรกแน่นะ บางคนถามว่าคุณเพชรเก็บพระเยอะไหมผมบอกแล้วผมเก็บพระเยอะมาก สีชายนะฮะ เขียวปีดูง่ายนะฮะอันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่า นะ อันนี้ดูง่ายสุดๆสำหรับผมนะดูง่ายมาก ดูแบบมันไม่มีข้อกังขาพี่นะพระแบบเนี้ยนะ เพราะเขาเก่าจริงนะ เนื้อโลหะ ไม่ว่าจะเป็นรักไม่ว่าจะเป็นเชือกเนี่ย พวกเนี้ยบ่งบอกอายุความเก่าได้อยู่แล้วนะว่าพระพวกเนี้ยอายุอานามเป็นร้อยปีอยู่แล้ว กว่าจะเก่าได้ขนาดนี้วันสองวันมันทำไม่ได้หรอกครับพี่นะ หลวงพ่อพรหม ปั๊มหลวงพ่อพรหมนะ เตารีดนะเตารีด นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คมแล้วก็หายากนะที่คมแล้วก็หายาก พิมพ์เตารีดนะ เพราะว่าผมเก็บพระค่อนข้างที่จะเก็บพระสวยเนาะเราก็เลย มีแต่พระสวยๆนะนี่ หน้าตาติดนะฮะหน้าตาติดนะเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยเจอหรอกฮะที่หน้าตาติดแบบเนี้ยนะ อย่างโหดเลยนะพระเนี่ยนะ เป็นการหล่อที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะผมว่านะ พิมพ์เอยอะไรเอยเนี่ยชัดเจนนะ หลวงพ่อทับนะ อย่างนี้จบเลยนะอย่างเงี้ยเล่นแบบจบๆนะฮะ ให้ดูนะดูง่ายพี่นะแล้วก็มีห้าเหลี่ยมเนี่ย ห้าเหลี่ยมนี่หายากมากนะห้าเหลี่ยมหายากมากของประทับนะ สุดๆนะสุดๆห้าเหลี่ยมนะ นี่ เมฆสิทธิ์นะ จกบาทนะ พระกลิ่งจกบาท สวยๆเลยฮะ สนใจองค์ไหนทักเข้ามานะครับพี่นะพระวันนี้ผมบอกเลยว่าสุดสุดติ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เก่าไม่เอาตังค์นะผมบอกเลย มันดูง่ายก็ดูง่ายจริงๆนะพี่นะดูง่ายก็ดูง่ายจริงๆ ต้องให้มันสมกับพระเก็บของเพชรพิจิตรหน่อยนะแบบนี้นะ นี่ดูองค์นี้ฮะ บอกเลยไม่เก็บนอนไม่หลับอ่ะนะ เก่าแบบนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่ มวลสารลอยๆเด้งๆออกมาอย่างนี้นะนี่ พระติดเลี่ยมมานะผมแกะออกนะแกะออก เห็นไหมเห็นมวลสารไหม ผิวตึงๆนะสวยๆนะเก่าๆ นี่ วัดเกตนะ ลงชาตินะลงชาติ ดูหลังฮะ หลังดูง่ายๆเลยนะหน้าก็ดูง่ายๆนะวัดเกต อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะ สวยทุกองค์พี่นะบอกเลยนะสวยทุกองค์ เนื้อฟูฟูนะแบบนี้เขาเรียกเนื้อฟูฟูนะ อันนี้พิมพ์ชะลูด หลวงพ่อทับนะ เขียวๆเลยนะเขียวๆเลย อันนี้ยันน่องนะยันน่อง บางคนก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อทับบางคนก็บอกว่าเป็น หลวงพ่อทับ วัดทองนะบางคนก็บอกว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยม คือผมก็ไม่กล้าการันตีนะแต่ว่าผมเก็บเพราะว่าเป็นพระเก่าแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างจะดีนะเป็นเมฆสิทธิ์นะ พระอะไรก็ตามแต่เนี่ยเมฆสิทธิ์กับทองเหลืองเนี่ยใช้ระยะเวลาในการก่อตัวเนี่ย แตกต่างกันนะฮะ เก่าจนเป็นเมฆสิทธิ์ได้เนี่ยทองเหลืองเนี่ยกลับกลายเป็นเมฆสิทธิ์ได้นะฮะ อันนี้เป็น เจ้าคุณนะวัดโมลีนะนี่ก็จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะแร่บางไผ่ สวยๆเลยนะบางครั้ง ผมอาจจะให้พนักงานของผมเนี่ยเป็นคนไลฟ์แทนผมนะต้องบอกทุกท่านก่อนนะอันนี้เมฆสิทธิ์เลยเขียวปีนะ องค์เล็กนะผมจับยากนิดนึงนะ คอยติดตามนะครับพี่นะว่าพรุ่งนี้ผมจะได้พระอะไรไหมนะฮะ อาจจะส่งคลิปให้กับทุกท่าน บ่อยหน่อยนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะพี่นะ บ่อยหน่อยนะ เพราะว่าพระมีเยอะจริงๆนะพระมีเยอะจริงๆอันนี้เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ นางกวักหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อันนี้แพงนิดนึงนะครับผมนะบอกเลยว่าค่อนข้างจะแพง เป็นศิลปะดูง่ายนะอันนี้เป็น ผมมหาไทยนะผมมหาไทย นี่เป็นผมมหาไทยนะ เต่าหลวงพ่อเงินนะ ลายนิยมเลยนะลาย9x9นะฮะ ดูง่ายนะดูง่าย เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ อันนี้ก็จะเป็น พระอะไรไม่รู้ชำรุดตรงนี้นะแต่หายาก ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมลืมชื่อไปแล้วนะ แต่เป็นเนื้อชินเงินนะเป็นเนื้อชินเงิน เป็นเนื้อชินเงิน ไม่แพงนะพี่นะแบ่งได้นะบางองค์นะ บางองค์อาจจะต่อรองไม่ได้นะบางองค์อาจจะต่อรองได้ก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะพี่นะ เพราะว่าผมก็ต้องไปดูทุนผมเนาะขายขาดทุนก็ไม่ยอมขายนะพี่ นี่ อาจจะเสมอตัวนะบวกกำไรอย่างมากเลยนะ ไออย่างแบบบวกแบบไม่เอาอะไรเลยเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อย100อะ องค์หนึ่ง300 400 500นะได้กำไรนะบางคน ผมเปิด 4,000 เนี่ยต่อผม 2,000 ผมจะไปเอาอะไรพี่ผมถ้าขายพระได้ ราคาต่อองค์นะครับใครสนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรนะตามรายละเอียดที่ผมฝากไว้ด้านล่างนี้แล้วกันนะฮะคลิปอาจจะมีการ ตัดนะเพราะว่ามันมีเครื่องมันเหมือนจะ รันไม่ทันนะฮะเอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรมากันแล้วกันนะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ